พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะจ้า มื้อนี้สาวชุมแพก็ได้เมนูป่นอีกะปูนาจ้าพี่น้อง บอกเลยจ้าว่าปูนานี่ทั้งมันและก็หอมมากเลยจ้า ก่อนอื่นก็จะเอาพริกไปจี่จ้าพี่น้อง พริกแบบนี้จี่แล้วก็หอมหอมเด้อจ้า แล้วทีนี้เราก็เอาปูที่เราต้มไว้ เอามาตำจ้า แกะกระดองออกก่อนเด้อพี่น้องจ้า แล้วทีนี้เราก็จะใส่น้ำปลาร้าที่เราต้มลงไปเลยจ้าพี่น้อง โคเลโคเลให้เข้ากันซะก่อนจ้า แล้วก็จะใส่ผงนัวลงไปจ้า นี่ แค่นี้เด้อพี่น้อง เครื่องปรุงบ่มีอิหยังมากมายจ้า แล้วทีเด็ดก็คือมะกอกนานี่ล่ะจ้าพี่น้อง หอมๆ โอ้ย พี่น้องจ้า มะกอกกะหอม อีกะปูกะมัน เข้ากันคักจ้า มาเด้อ ผู้ใดสิมากินแจ่วอีกะปูนากับสาวชุมแพ บอกเลยเมนูนี้ข้าวหมดหม้อจ้า แซ่บแฮงพี่น้องจ้า บ่ต้องปรุงอิหยังมากมาย อาหารพื้นบ้านเฮานี่สุดยอดจ้า อร่อย โอ้ย เว้าแล้วก็คิดฮอดบ้านนะพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้า แซ่บคักจ้า ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่พี่น้อง บักแตงพี่น้องจ้า บักแตงนี่เฮาปลูกนำไฮ่นำนานี่ โอ้ย แซ่บ